เขาไม่มาเก็บเหรอ สวัสดีไอ้มูรุยปุ้ย หลายตัวแท้แม่ดอง โอ้ยหมดครับ ไล่รถจอด โอ้ยบ้านข้างๆเขามีหลายตัว บ้านทั้งหนูมีตัวเดียว พัฒนาหมู่บ้านจ้า เดี๋ยวเขาจะเอารถมาเก็บอยู่ใช่ไหม
ไม่ไม่ เราจะเอาคุมยาไปก่อนนะ มันไม่ได้ออกไปทางถนนเลยใช่ไหม เราจะเอาคุมพื้นไปก่อน
หางไว้แล้วก็ไว้อย่างนี้เหรอ
ใช่ เอามันคุม คุมยา
หมดแดงหลายหลาย ต้นมะระขี้นกนะคะ ก็คือว่า โดน ลุมสกรรมไปแล้ว
ลูกดกดก
ยังมีลูกมันอยู่นะ
ลูกยังดกนะ
เดี๋ยวพาไปดูลูกมัน อืมไหนอ่ะเอาเอากล่องเขามาไกลด้วย ยังไงนั่นไง พาเก็บลูกมะระขี้นกแล้วติดตามมาคงแซ่บๆเผ็ดๆกับมะระขี้นกกันเด้อบัดนี้เด้อ ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ ตื่นเช้ามาก็ ทานกาแฟแล้วก็เก็บ ไหลรดน้ำเห็ด ทำเห็ดเสร็จแล้วก็มาทำ ความพัฒนานะคะหน้าบ้านของเรา โอ้ลูกใหญ่มากเลยนะคะ โอ้มีหลายลูก เออเออหมดสกัดก็ มาเก็บผักกันเด้อจ้ะเด้อ ไปใช้หลับพอดองเนาะ หายไปใช้หลับว่ามาคุยน้ำหายหรอบอก มีต้นต้นอะไรอะไรนะเขาเรียกลูกอะไรนะลูกตำลึงด้วยนะ ทางหมู่บ้านเขากินนะลูกตำลึงอ่ะเนาะเธอเนาะ
กินดิ
เขาเอาไปทำไปแกงอ่ะ ทำทำเขาทำสูตรของใครของมันนะแต่เราไม่เคยกินหรอก แต่เราไปอยู่ที่ที่นครปฐมน่ะเขาเขาเคยแกงให้กิน แต่หนูไม่ได้กินพี่ได้กินไหม หนูไม่ได้ตักกินอ่ะแม่แม่ น้องนะทำ
โอ้กินกินกินดิ
เธอชิมอยู่ใช่ไหม
อ่ากินอยู่อร่อยอยู่
ยังไม่ได้ชิมชิมหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ ก็กินเหรอคำหนึ่ง
ก็ยังบอกว่าเดี๋ยวจะโดนเขาหลอกเราต้องกินก่อน
แกงใส่ เขาแกงใส่ใส่กระเทียมเนาะ แล้วก็ไปล้างน้ำเกลือไปแช่น้ำเกลือ
โอ้โหพี่นาฏ สังคมน่าอยู่ช่วยกันพัฒนาโอ้ยสุดยอดใช่เลยครับคนละไม้คนละมือเขาทำ ฝั่งนู้นเขาก็ทำบ้านเขาครับนะครับเป็นเตียงโล่งๆเขาทำบ้านเขา เราก็ทำบ้านเราแล้วก็ มีเพื่อนชาวบ้านเขาก็ทำไปกันนะครับ ชุมชนของพวกเราทุกคนร่วมแรงร่วมใจถนนสะอาดตาจ้าใช่เนาะ นะครับ
ถูกจัง
ยังเหลืออีกฝั่งหนึ่งนะครับ หน้าบ้านอีกฝั่งหนึ่ง ขอบคุณครับขอบคุณพี่ราชขอบคุณทุกท่านนะครับผม